โอ
เอ้ ออุ้ย
เอาตัวนี้ไว้ใส่กลาง
อืม
ไปกลาง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงยามง่ายหนึ่งเขาปอไฟเป็นที่เรียบร้อยมื้อนี้คุณพ่อปิ้งปลาเขาเอิ้นว่าอบกระดาษได้ปลานิลกับปลากดมาพี่น้องก็ตำเครื่องใส่เอามาเบิ่งผลงานผู้หญิงผิวหนึ่งปลาบ่เป็นตาไหมตัวผู้หญิงผุย
บ่บ่มีปัญหาบ่มึงเฮ็ดนี่
อีกแล้ว ตัวนี้มีปลาหยังแหน่นี่
ตัวนี้ปรากฏ
ปลากด
ตัวนี้ปลา
เขาเอิ้นหนึ่ง
ไอเผาเผาเผา
เอิ้นเผาใส่กระดาษ
เผาส่งเครื่อง
เผาส่งเครื่องใส่กระดาษ
อืมอืม
เอาพี่น้องมาเบิ่งเด้อฝีมือผู้หญิงผุยสิผ่านบ่มื้อนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพักเขามาก่อน
สิได้กินข้าวหรือสิ
เดี๋ยวบอกให้หนูฟัง
หรือสิไหม้ก่อน
เออไม่มีปัญหา
เอามาลุ้นกันพี่น้อง อย่างปลานิ่นผู้หญิงผุยเป็นจั่งใด
ตัวนี้อย่างปลาอย่างสั่น
ปลานิ่น
นั่นไหม
ตัวนี้ปรากฏ
ปลากด โอ
เอ้ อ
เป็นจั่งใดฝีมือสุกบ่นี่
เบิดเท่านั้น
เดี๋ยวก็ชุบแน่นอน
ที่กินห้วย
โอ
ปรากฏใส่ข้างกันเลยพี่เออ
้ เอาปลากดเบิ่งบัดเอามาลุ้นปลากดเบิ่งพี่น้อง
ปรากฏมันหัวว่าถือเคียง
หัวบ่น่ะ
หัวใหม่เอออืม
พอดี
พอดี
โอ้
เอาว่ะ
ฝีมือฝีมือพี่น้องฝีมืออยู่เอาเอามามามา
เฮ้ย
เอาปลาเขาออกเสีย
พร้อมมือ
ปลาเขาออก
อืมใส่ปลาเขาอะไรแล้ว อาหารหลาย
ลงมาไปลง
เอาเลือกกิน
เอาละบ่
เอาเอาไปไหม
อืมนั่นละบ่ถึงก็เหยื่อเอา เอาโอ้ย ตัวนี้ได้หยังน่ะสมผักตำบักหุ่ง
เออ นี่ดู
เอามาพี่น้องมาบาดนี้
ลุย
เอาเอามา
ก็เขาหลายมื้อนี้อู้ปลา
ส่วนเนี่ยผม
เยี่ยมไปใส่
อุ้ย
เอาตัวนี้ไว้ใส่กลาง
อืม
ไปกลาง
น้ำไผ่นี่
นั่นผม
ทำไมอีกจานนะ
อืมเป็นจั่งใด
อืม
มาแม่มาแม่
หอม อืม
อืม
อืมนั่นเหรอ
อืม
โอ้ยเรียเรามักอยู่
อืมพี่น้อง
โอ้โห
ตัวไหลแท้
อันอันการโคตรกระหายได้เห็น
เอ้ยอย่างเอา
เอาอุ้ยอาบในจักหน่อยสินเป็นยังไงสิโอ้ยเป็นยังไงกูดู
ระวังอันนั้น
คนเจ้าว่ามีตาหยำ
ระวังเสียวรุดเด้อ
เออ
ต้นผู้ใหม่จ้ะ
กลางอันมันแรงขอยลืมซับยัง
เบิดถามเมียมาจากไหนกัน
เอ้ยมาหายเนี่ยมาหายเนาะ
มาแล้วมาแล้วก็แกก็แกละ
หนักล่มขึ้น
มาเพื่อน
โอ้โหนี่ตัวนี้อ่อนดีตำหู
ไปบอกเขาบอกเขากันที่ก็ตำถั่วโอ้สมกับบักถั่วน่ะตำถั่ว
อันนี้กลับเนาะ
ตัวทั้งเงินคือเจ้ากินกับอะไรบ่ได้ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวคือเจ้าคือกินนะ
อิหยัง
ตามบักหุ่งก็เสียงก๋วยเตี๋ยว
เอาก็กินได้ปะนะ
บ่
แม่ก็กินได้มากินกินกินเขาวคำไร
ก่อนสิถ่ายให้บ่เห็นอั่นเจ้าของช่องเจ้าของช่องกินบ่เป็นตาแซ่บคาแต่ฟัน อืมถ่ายผู้อื่น ดีกว่า
มือบ่ครับ
ถ่ายเจ้าของช่องคนเบิ่งบ่ค่อยเบิ่ง เพราะว่ากินบ่แซ่บ
อืม
กินบ่เป็นตาแซ่บนะ
อืม
คาฟันน่ะนะ
นี่ก็เฮ็ดแบบนี้มันคือสิกินอยู่ผู้เดียวท่านมองได้ก็สิกินไปเรื่อย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ต้องไปก่อนคลิปหน้าสิมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้กินได้เบิ่งสวัสดีครับ